โอ้ สวัสดีครับ พี่น้องป้องปาย มื้อนี้เมนูเด็ดของเฮาเด้อ มื้อนี้เมนูเด็ด ขั่วหนูใหญ่ครับพี่น้อง เบิ่งเนี่ย โอ้ย อันนี้ขวด 1.5 เนาะครับเนาะ เบิ่ง เจ้าเบิ่งหนูแน่พุ้นน่ะ โคตรพ่อโคตรแม่เลย ใหญ่คักใหญ่เนี่ย เมนูหยังครับลูกพี่ เมนูหยัง
แกงอ่อมครับ
แกงอ่อม
ครับ
มันสิหย่ำได้บ่นี่ มันสิบ่เหนียวบ่ เฮ็ดจั่งใด
รับรองว่านุ่ม
รับรองว่านุ่ม โอ้ แกงอ่อมครับพี่น้อง เดี๋ยวพบพ้อเด้อมื้อนี้ บักฉี่แข้วใหญ่แล้วมึงแข้วแน่นี่แหม โอ้ย ฉี่แข้ว เบิ่งพี่น้อง ได้มาจากไสลูกพี่
เอามาแต่ทามครับ
มาแต่ทาม
ครับ
ทางไหน ศรีเกษ
นี่แหละ ทามร้อยเอ็ดนี่แหละครับ นาบาร้อยเอ็ดนี่
เอา คือว่า
นาเสียงร้อยเอ็ดนี่ นาทามร้อยเอ็ดนี่ครับ
นาทามบ่ คือว่ามาจากอันทางโพนศอกโพนทราย
โอ้ย บ่แม่นนะครับ
บ่แม่น นาทามบ้านเฮานี่บ่
ร้อยเอ็ดก็มีก็ตัวใหญ่คือกันนะครับนี่
พี่น้องเคยเห็นบ่
เบิ่งแต่ขามันเลยครับนี่ เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งนี่ เบิ่งแต่ขามันก่อนนี่ เดี๋ยวสิแผ่ออกครับ
มันคือมัน
ขาเดียว ขาเดียวครับ
ปาด
ขาเดียว
จุดิบได้บ่นี่ลูกพี่ จุดิบได้บ่
ลาบเลียด
บ่ขาด
ฮะ
ด้วยก็ว่า
หย่ำบ่ขาด ปาด พี่น้องเบิ่งแข้วมัน บ้านผมเอิ้นบักฉี่แข้วใหญ่ อันเฮ็ดหยังกินก่อน
โล 3 ครับ โล 4 พุ่นล่ะ
แกงอ่อม
แกงอ่อมมื้อนี้
ขั่วหนู บ้านเฮาเอิ้นขั่วหนู
โล 4 พุ่นเลย
อีกจักชั่วโมงหนึ่งนะพี่น้อง แกงอ่อม เดี๋ยวเฮาสิถ่ายวิดีโอให้เบิ่ง อันนี้เชฟมาจากทาง
เชฟมาจากพุ้นแหละครับ โอ้ ภัตตาคารเหลาเหลาพุ้นแหละ
ฮะ มาจากไสก่อน
ยองยองเหลาครับ
โอ้ อันนี้เชฟใหญ่เด้นี่
มาแต่ยองยองเหลา
เชฟอันก่อนเพิ่นสิไปขายอ้อยเนาะครับเนาะ พี่น้อง เพิ่นก็มาเฮ็ดแนวกินสู่พี่สู่น้องกินเนาะครับ เพิ่นมีความสามารถความถนัดทางด้านเฮ็ดกับข้าวอาหารลาวๆ บ้านเฮาเนาะครับเนาะ โอ้ ตอนนี้เพิ่นกำลังลืบเนาะครับ กำลังเอาขาโต้ยมันออก พุ้นน่ะ มีดก็มาจากพะเยาเด้อ บ้านจำไก่นี่พี่น้องนี่
ครับ
บ้านจำไก่พุ้นน่ะ เข้าคักพุ้น
แม่นแถวเวียดนามเขาก็ย่างทั้งแบบนี้เลยครับ นี่ย่างกรอบเลยนี่
โอ้ พี่น้องผู้ใดสิขายอ้อย หิวข้าวก็ฟ้าวขี่มอไซค์มาเด้อ นี่ประมาณชั่วโมงหนึ่งมันสิสุกพอดีครับพี่น้อง พุ้นน่ะ สับโปกๆ เลย เจ้าอันสับหนูนี่ อันเจ้าขาวบ่ลูกพี่
ขาวอยู่ครับ
ขาวอยู่ อันมันมีแนวแก้ขาวบ่ มีแนวแก้ขาว
มีอยู่แนวแก้ขาว
โอ้ พี่น้อง
หนูมันขาวครับ
โซเฟอร์ข่อยอัน
หนู
โซเฟอร์ครับ อ้อยข่อยอันมันขาวแหม
เออ
โอ้ย เปิดน้ำไว้บาดนี้ น้ำมาปิดน้ำเด้อ น้ำล้นแล้ว โจกๆ แล้ว พ่อครัวข่อย เราขาวแล้วอย่างนี้ มันกะขาวได้ครับพุ่นน่ะ มันมีเลือดมีหยังบ่
ครับ
มีแนวแก้ขาวบ่ ป๊าด เอามาเด้อ แก้คาว บ่ได้กินง่ายเด้อ บ่เจ้าบ่เอาแนวแก้คาวมานี่ ป๊าด
สุดยอดเลยครับตัวนี้
เจ้าเคยลาบบ่ลูกพี่ เคยลาบ เคยกินลาบ พ่อใหญ่นี่ เราเคยลาบบ่
พ่อใหญ่นี่แล้ว
ลาบ ลาบแบบไหน คือยังนกขุมเฮานี่บ่
ลาบนี่นะ ลาบไก่ ลาบนี่นะ
โอ้ ลาบคือยังลาบไก่
ตัวใหญ่ส่วนมากต้องลาบแบบนี้
โอ้
ครับ กินเบิดคุ้มนะครับ รุ่นนี้ครับ
เฮ็ดครึ่งตัวก็พอแล้ว
เพิ่นมีแนวแก้คาวเด้อครับพี่น้อง อันพ่อครัวเพิ่นว่า โอ้ย คาวเพิ่นว่า
คาวแห้ง
เออ หันสติกเกอร์ออกเนี่ย เอา ลูกพี่ ลูกพี่ มันคาวได้นี่แหม
คาว ต้องได้กินน้ำใสๆ ครับ
ผู้บ่าวพรขี้ร้อนมาเด้อ กินขั่วหนูเด้อลูกพี่
บ่แม่นเหล้าเลยครับนี่
เบิ่งแต่หางครับ
น้ำใสใจจริงครับ
วัดหางครับ วัดหาง
เบิ่งหางมันเด้อพี่น้อง
ครับ วัดหาง
ซ้ำ พู้นน่ะ ซ้ำนิ้วมือเลย หางแม่งอย่างใหญ่คักใหญ่แน่
หนูโล 4 ครับหนู
เออ พี่น้องผู้ใดที่กักโตโควิดอยู่หิวข้าวครับ ให้เบิ่งคลิปเอาเด้อ บ่ให้มากินนำ ให้เบิ่งคลิปซื่อๆ ครับพี่น้อง พู้นน่ะ สับโปกๆ เลย
รุ่นนี้ต้องใช้ตอนใหญ่ๆ ครับ
ตอนใหญ่ๆ บ่
ตอนน้อยมันสิบ่แซ่บ หนูรุ่นนี้ครับ
หม้อไส้ใดนี่หม้อ
เบอร์ 38 ครับ
เบอร์ 38 เด้อพี่น้อง บ่แม่นหม้อน้อยๆ นี่โคตรใหญ่เลยเด้อพี่น้องนี่ พู้นน่ะ หม้อก็ได้
คือมันน่ะ
อันนี้เชฟอันจอยนะ มาจากทางประเวศ ทางศรีนครินทร์หมดละครับพี่น้อง เพิ่นเดินทางมาไกลเด้พุ่น
สมัยตะกี้อยู่ภัตตาคารครับ ซุมื้อนี้
สมัยตะกี้ โอ้ อยู่ภัตตาคาร
ซุมื้อนี้มาอยู่พานตะขัด
โอ้ บ่แม่นอัตคัดแม่นบ่
โอ้ย บ่อัตคัดเด้อครับ เจอรุ่นนี้แล้วบ่ได้อัตคัดเด้อ
บ่อยากกันว่า เออ ได้กินแซ่บ
มาอยู่นี่นะ โอ้ย ยังคักครับ
ขี้โพนนะพี่น้อง
หาอยู่หากิน
ตับมัน โพดเนาะ ซ้ำ 3 นิ้วเพิ่นบ่ตับมัน
เดี๋ยวปาดตับออกให้เบิ่งให้นี่
ปาดตับกันนะพี่น้อง ปาด
3 นิ้วไปแล้วครับ
อิหยังเลยนี่
ตับกับปอด
ปาด
นะครับ ตับ
มันคือใหญ่คักใหญ่แน่เนี่ย
ตับไก่ครับ ตับไก่
หนูตัวนี้บักขี้แข้วใหญ่ครับพี่น้อง ประมาณโล 3 เพิ่นว่า ประมาณโลกับ โล 3
1,300 กรัม
1,300 กรัมพะนะ
โอ้ ของแม่นบ่ตะ ของแม่นมันตายพี่น้อง บ่มีบีแม่ ตับมันบ่มีบี โอ้ มันเลยตายครับ
ก็ของมันขาวคักขาวเนี่ยเนาะ <laughs> ไม่หาแนวแก้ขาวอันให้ผู้ไทยก็ขาวแล้วได้ เริ่มขาวเลยอยู่นี่
โอ้ ครับ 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 โอ้ย
ตาย มื้อนี้วันเกิดข่อยพร้อมเนี่ยมื้อนี้ เออ พุ่นน่ะ อื้อ แก้ขาวพี่น้อง ฟังเสียงนะพี่น้อง
น้ำกันว่าเป็นโรคตับเลย
อู้ ขมชิบหายเลย จักกินได้ไงพี่น้อง พุ่นน่ะ อีกจักประมาณ บ่เกินชั่วโมงหนึ่งเนาะครับเนาะ อันนี้เฮาสิแปรรูปเมนูให้พี่น้องได้กดติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ เดี๋ยวสิถ่ายตอนมันสุกเนาะครับเนาะ พี่น้องเนาะ รอชมเนาะครับ ครับ พี่น้องป้องปาย หลังจากที่เฮาสับหนูแล้วเนาะครับ อันนี้เฮากำลังแปลงนะครับ แปลงจาก
คั่วครับ
แปลงจากหนูที่เฮาสับน่ะ มาเป็นเมนูเด็ด ตอนนี้กำลังขั่วนะครับเนาะ ว่าหั่นมันใส่ผักด่างขมเนาะพี่น้อง เขียวเอเล่นั่นผักด่างขมเนาะครับ
สะเดาดินครับ สะเดาดิน
สะเดาดิน โอ้ย กลิ่นนะ เตะฮูดังข่อยทวนทวนเลย เออ พุ้นน่ะ เชฟ เชฟ ตอนนี้นี่ มันคาวบ่ มันคาวคือจั่งว่าหั่นบ่
มันเริ่มบ่คาวแล้ว มันเริ่มหอมแล้วครับ
มันเริ่มหอม
เริ่มให้ไอ้
หัวหน้าเอ้ย เพิ่น
น้ำย่อย
เพิ่นยังคาวอยู่เด้อ
เรียกน้ำย่อยแล้วครับเดี๋ยวนี้ครับ กลิ่นมันได้แล้วครับทีนี้
เรียกน้ำย่อยพี่น้องครับ
อยากให้ได้กินแน่พี่น้องนะ กินปลาแดกเตะดังทวนๆ เลยครับ
เจ้าใส่หยังแน่เนี่ย บักพริกสดบ่
บักพริกสดครับนี่
โอ้ อย่างอื่นใส่บ่
ใส่ตะไคร้ ใส่หอมแดง ใส่
อยู่สวนข่อยมีพริกไทยพร้อมเด้
โอ้ย
พริกไทยสด บ่เข้ากันบ่
บ่เข้ากัน
โอ้ เพิ่นว่าพริกไทยสดบ่เข้ากัน
ครับ
พี่น้อง อันนี้ผักพายเนาะ
ใส่บีพร้อมครับ
ผักพายภาษาไทยว่าไงวะ กับผักพายนี่บ่
เออ ก็สิผักพาย
โอ้ ผักพาย
เขาก็บ่รู้
พี่น้อง
ผักพาย
พี่น้องครับ
ผักพายเขาเอิ้นอิหยังแหมพี่น้องแหม ผมก็
โอ้ ว่าไงก่อน ภาษากลางเพิ่นว่าผักพายนี่แหละครับ ได้มาจากหน้าบ้านแม่ใหญ่แจ๋วเด้อนี่ บ่ได้ว่าเอามาจากสา มาจากหนองนี่ อยู่กระถางหน้าบ้านครับพี่น้องนี่ นี่ผักพาย ภาษาไทยเพิ่นก็ว่าผักพาย ภาษาลาวก็ผักพายหั่นน่ะ มีฮอดปลาแดกเด้อพุ่นพี่น้อง
โอ้ ขาดบ่ได้ครับ ปลาแดกครับ
ปลาแดกนี่สุดยอดเลย
อิหยัง อันนี้ของสิริพรมานี่
โอ้ แบบสำเร็จรูปก็มี
โอ้ ครับ นี่สิริพรครับ
โอ้ย โฆษณาให้เขาเจ้า โอ้ย ต้องเสียค่าสปอนเซอร์ให้เขาเลย
อันแม่นของไอ้หม่ำกับอีหยังอะ อะไรนัวไม่กลัวใครครับ แม่นของไอ้หม่ำนะ แต่แม่นอันนี้ของสิริพรครับ
ของไอ้หม่ำมันนัวไม่กลัวใครครับ
นัวไม่กลัวใครของไอ้หม่ำ
อีหยังแซ่บกว่ากัน
ผมก็บ่รู้เด้อ เพราะว่าแถวบ้านนัวไม่กลัวใครบ่ทันได้มาครับ
โอ้
ส่งมาได้ไอ้หม่ำแถวอัน
สิลอง
ร้อยเอ็ดแหม โพนทอง ตำบลหนองใหญ่แหมไอ้หม่ำ
สิพิสูจน์ให้บ่
เออ สิพิสูจน์ให้แหม
โอ้
แถวนี้มีแต่สิริพร
โอ้ พ่อใหญ่หม่ำเอ้ย คันเบิ่งคลิปนี้อยู่ <laughs> อย่าลืมส่งมาให้เฮาการันตีนะเด้อลูกพี่เอ้ย
นัวไม่กลัวใครแหมไอ้
เป็นตาแซ่บว่าซั่น
เออ เป็นตาแซ่บคักแหม
ของอ้ายไม้เป็นไง อ้ายไม้ ภิรมย์พร
ของอ้ายไม้ ภิรมย์พรก็นัวกันครับ แซ่บคือกันละ
ไปทาง
ได้เบิดครับ
ไปทางเค็มลึก ไปทางลึกโพดบ่
บ่ ก็แซ่บเบิดซุเจ้าแหละครับ
แซ่บ แซ่บ เพิ่นว่า
อันขึ้นว่าเป็นปลาแดกแล้วแซ่บเบิดครับ อยู่อีสานของแท้ครับ
มันคือแข็งแท้ลูกพี่ เฮาสิใส่น้ำยามใดนี่
เฮาก็ต้องขั่วผักให้มันสุกก่อนครับ
โอ้ ขั่วเนื้อให้มันสุกก่อน
ขั่วเนื้อให้มันสุกก่อน แล้วก็เอาผักลง พอลวกๆ แล้วให้เติมน้ำลงไป แล้วก็
เพิ่นว่าเคล็ดลับของเพิ่นคืออันขั่วผักกับเนื้อให้มันสุกก่อน ค่อยเติมน้ำเนาะครับ
ครับ
ใส่บีบ่ลูกพี่
ใส่อยู่ครับ น้อยหนึ่ง เพราะมันขมครับ โอ้ ขมหลายก็ใส่หลาย ขมน้อยก็ใส่น้อย
แล้วแต่ผู้มัก
ครับ
โอ้ย คักเนาะเจ้าเนาะ มาจากไสก่อเชฟนี่
โอ้ย ก็ลูกหลานบ้านนี่แหละครับ ตะกี้ก็ไปอยู่เหลาเหลาครับ
โอ้ ไปอยู่เหลาเหลา
เออ ยองยองเหลาได้ล่ะ
โอ้ คักเนาะ
เออ
เจ้าอัน คิดพ้ออัน ไอ้นบบ่ ไอ้นพคุณแหม
โอ้ย
เอิ้นลาวมากินแหน่
นพคุณมาเบิ่ง เบิ่งไว้นี่ ถ่ายก้นหม้อให้เพิ่นเบิ่งแหน่
ไอ้นบเอ้ย เบิ่งเด้อนี่ เจ้าเฮ็ดงานอยู่
นพคุณนี่แหม ขั่วหนู
เจ้าเฮ็ดงานอยู่ยางสยาม
ยางสยาม
ถือแต่กินยาง อันนี้กินหนูเด้อ กินขั่วหนูอย่างแซ่บเลยนี่
ไปเห็นอยู่ตลาดแถวอันสำโรงก็จะจำมาขั่วลาบพ่อเอาเอ้ย
มันบ่แซ่บแล้ว
เออ มันบ่แม่นคือหนูบ้านเฮาเด้
เออ
เออ
โอ้ย เพิ่นว่าอันพ่อครัวทางหมู่นเพิ่นว่าบ่ มันจั่งบ่ได้หลกขนยากเพิ่นว่า เอาแก๊สเผาเลยว่ะ ขนอัน
บ่เด้
บ่
แถวนั้นเขาจับมาแล้วเขาอัน
เบิ่งพี่น้องเพิ่น เพิ่นสิ
ใส่ผักได้ครับพี่นี่ครับ
เริ่มใส่ผักได้พี่น้อง
เนื้อสุกแล้วก็ใส่ผักครับนี่
โอ้ เคล็ดลับเพิ่นคือ
เออครับ
เฮ็ดให้เนื้อมันสุกก่อน มันจั่งบ่คาว
ครับ
บาดนี้เพิ่นสิได้เอาผัก ผักมีหยังแหน่ มีแต่ผักพายอย่างเดียวน่ะ
ก็ผักพาย ต้นหอม ผักชีลาวบ้านเฮานี่แหละครับ
โอ้ ดอกคอก ดอกแค บักเขือ แล้วแต่สิหาได้
ครับ บักเขือขึ้นแล้วแต่สิหาได้ครับ
โอ้ แต่ว่ามื้อนี้เฮามีแต่ผักพาย
ครับ มื้อนี้มัน
มัน
ฉุกเฉินครับ
มันฉุกเฉินถึงฟ้าวไปขายอ้อย
ครับ ครับ สิฟ้าวไปขายอ้อยครับ โอ้ ก็ได้คิวอยู่นี่เนี่ย หัวหน้าโรงงานน้ำตาลก็จักจะกันแล้วได้ครับ
ใส่ผักกะแยงมาพี่น้อง ผักกะแยงก็มีในแบบแห้งพี่น้องนี่ เออ โอ้ย มีเบิดครับ คนผักกะแยง
ครับ นี่แหละครับ ใส่แล้วก็คั่วให้มัน
เอาอันโออิชิว่างั้นข่อยมีเด้
บ่บ่
แบบแห้ง
บ่
บ่เข้ากันบ่
บ่แล้วมันสิไปขายอ้อยบ่ได้
โอ้
มันเข้าอยู่แล้ว แต่มันสิไปขายอ้อยบ่ได้
โอ้ เอา เจ้าก็ตักออกแล้ว ผู้มักเขาก็เติมลงอีกได้บ่
อ๋อ นี่แหละ มันแซ่บแล้ว
โอ้ มันแซ่บแล้ว
ชิมมันก่อน
พี่น้องครับ
อยากให้พี่น้องถืกกินนะ บอกให้พี่น้อง อยากให้พี่น้องถืกกินนะ
นอกจากผักกะแยงก็มีนะครับ โออิชิก็มีนะครับ แต่ว่าเพิ่นว่าย้านไปขายอ้อยบ่ได้ ครับ ย้านจอดนอนกลางทางนะครับเนาะ โอ้ย กินแหม บ่แม่นว่า
นี่ครับ พอผักเริ่มสิสุกแล้ว เฮาก็เติมน้ำลงไปครับ อีกจักหน่อย
เจ้าเอิ้นบักเปียกแน่ บักแขวบ่มีแหม บักเปียกมันอยู่ไส เอิ้นมากินข้าว
วีรพงษ์เหรอ
เออ วีรพงษ์
วีรพงษ์ วีรพงษ์
มากินเงี้ย
มา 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 มากินขั่วหนูเนี่ย
เออ มึงอยู่ไสตอนนี้
กดเบิ่งมันบ่ มันมีเน็ตบ่แหม มันเปิดเน็ต
โอ้ย กะจักมันแล้ว <laughs> อ้าวเปียกเอ้ย มากินเหงื่อเด้อ เนี่ย ใกล้สุกแล้ว โอ้ย พี่น้องครับ
พอผักนี่แหละครับ พอผักยุบๆ จักหน่อย บ้านเฮาเอิ้นว่าพอยุบๆ นะ สุกแน่บ่สุกแน่ครับ ผักเนี่ย เฮาก็เติมน้ำลงไปครับทีนี้
ผู้อยู่ใกล้บ่อยากสิเว้านะครับ ครับ กลิ่นมันแหม
เดี๋ยวต้องเติมน้ำอีกจักหน่อยครับ
กลิ่นหอมหอม ทั้งกลิ่นปลาแดก ทั้งกลิ่นขั่วหนูครับพี่น้อง หอมครับ พุ้นน่ะ
น้ำกินอยู่ไหนแล้ว
เออ
หยอดน้ำจักหน่อย
ป๊าด ผู้ใดอยู่ใกล้ก็มาด่วนนะครับพี่น้อง พุ้น เสี่ยนพคุณอยู่ทางสำโรง เดี๋ยวเฮาสิเฮ็ดแบบขั่วแห้งไปให้เนาะครับเนาะ เจ้าไปเติมเครื่องปรุงเติมน้ำเอาเองเนาะครับ เดี๋ยวสิส่งไปให้ โอ้ย พี่น้อง หมดแล้ว เดี๋ยวสิคนก่อน มันสิไหม้หม้อ จั่วๆ พุ้น อันนี้เพิ่นเอิ้นหยังก่อนลูกพี่ แกงอ่อมบ่
แกงอ่อมครับ แต่ว่าหั่นบ้านเฮาก็ขั่วหนูนี่แหละครับ
บ้านเฮาเอิ้นขั่วหนู
ครับ
ภาษาไทยแกงอ่อม ภาษาเหนือเพิ่นว่าน่าสิเป็นแกงโฮะ แกงโฮะ แกงเปอะไปทำนองนี้แหละครับพี่น้อง คันผมอัน ครับ บ่ตั๋วนะ
อยากกินแล้วสิขั่วไปให้แล้ว แห้งไปเติมน้ำเอาเด้อ เฮ็ดคือแกงไตปลานี่แหมขั่วแห้งแกงไตปลาทางใต้เขาแหม
โอ้
แต่ว่าของบ้านเฮานี่มันขั่วหนูแห้ง เออ แห้งไปเติมน้ำลงเอาไปเองนะ ปรุงเรียบร้อย
ทางสำโรงพ้อจักเทื่อบ่
แม่น
ถามมันเบิ่งกันนะ
เออ อันสำโรงบ่พ้อ แถวตลาดสำโรงอย่าไปจับล่ะ
<laughs>
อนุรักษ์ไว้แน่ รุ่นบ่ต้องหลกขนนั่น
โอ้ย มันคือจั่งไก่ไซง่อน มันก็ดีได้ บ่ได้หลกขนเนาะ เออ เสี่ยอะเอ้ย มากินเหงื่อเด้อพี่ ทาง LA ทางโพนทองพี่ เออ <laughs> มีแนวแก้คาวผมเนี่ย แนวพาแซ่บ พี่น้อง หลังจากอันที่เฮาได้สับแล้วนี่แหละครับ เฮาแปรสภาพ เขาเอิ้นขั่วหนูเนาะครับ บ้านเฮาเนาะ ขั่วหนู ภาษาไทยเพิ่นแกงอ่อมพุ้นน่ะ ภาษาเหนือแกงเปอะ แกงโฮะ พี่น้องพุ้นน่ะ เพิ่นใส่ผักสำมะปี โอ้ เป็นตาแซ่บ กินไหม เตะหูดังทวนๆ นะอยู่นี่ น้ำลายแตกซัวซัวเลยพี่น้อง
แกงโฮะบ่เฮ้ย
ภาษาเหนือแกงโฮะ แกงเปอะ แกงโฮะ ไปทำนองนี้แหละ ถ้าข้อยจำบ่ผิด
เติมน้ำอีกหน่อยครับ ผู้มักซดน้ำก็เติมน้ำหลายครับ
โอ้ย เติมหลายๆ
ผู้บ่มักก็เติมน้ำหน่อย
ๆ โอ้ มันจั่งแข็งบ่
บ่ นั่นมักซดน้ำก็เติมน้ำหลายแน่ครับ
เออ พี่น้อง อันนี้เพิ่นบอกว่า เติมน้ำพอประมาณ อย่าเติมหลาย มันสิร่วงว่า
ลูกโดดก็มีนะครับนี่
ลูกโดดก็มี
อันนี้ลูกโดดครับ
ป๊าด
แต่ว่าพี่น้องเบิ่ง บ้านผมเอิ้นหลอ พริกหลอ
โอ้ เฮ็ดแล้ว กินแล้วเป็นจั่งใดครับขับรถไปตาซื่นเลยบ่
กินแล้ว เอ้ย สุดยอดเลยแหละครับ
ฮอดโรงน้ำตาลเลย ตาซื่นเลย
จักน้ำหูน้ำตาแล้วครับ ไหลคักเลยล่ะ คันแดงปานนี้ครับ
เจ้าเชิญชวนพ่อใหญ่ขี้ร้อนมากินข้าวเนี่ย
พ่อใหญ่ขี้ร้อน ยาต่อ ลาวสิบ่อันไปยิงคิวให้
พ่อใหญ่ขี้ร้อนมากินเหี่ยเด้อ พ่อใหญ่ขี้ร้อนเลย
เดี๋ยวลาวสิบ่ไปยิงคิวให้
โอ้
เออ บัตรรถก็อยู่หน้ารถเด้อ กุญแจก็อยู่หน้ารถล่ะ เขาขยับกันเลียนให้เนี่ย
เออ อันนี้เชฟเหลานะครับ มาจากเหลา เหลาทางไหนผมก็บ่ฮู้
ยองยองเหลา
ยองยองเหลา
เออ
เออ
ชิมมันกันนะ
ชิมมันกันนะลูกพี่
กินก็ได้ครับ แล้วรสชาติจะเป็นไงแฮง
โอ้
เอาเบิ่งนะครับ บาดสุดท้าย
เจ้าอย่าฟ้าวเอาเข้าปาก มันสิลวกลิ้น
บ่แม่น อันมันเบิดก็แสดงว่าแซ่บ อันบ่เบิดก็
เป่าก่อน เป่าก่อน มันสิลวกลิ้น มันสิลวกลิ้น เป่าก่อน เออ โอ้ย แซ่บบ่
โอ้ สุดยอดครับ
ยกโป้ก่อนนะ
ผู้ใดกินแล้ว หันบ่แซ่บไปหาหมอครับ
โอ้ ถือว่าวิกลจริต
แม่น
เพิ่นว่า
แสดงว่าผิดปกติทางร่างกายแล้ว หันบ่แซ่บ
เพิ่นบอกว่าคันบ่แซ่บ บ่แม่นเอาปากกามาวงนะ ไปหาหมอเพิ่นว่า
<laughs>
ไปหาหมอเลยเพิ่นว่า
ไปหาหมอว่า แสดงว่าลิ้นผิดปกติแล้วครับ
ครับ สำหรับผู้ใดที่เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ เอ้ย ให้น้ำลายแตกสุคนเด้อพี่น้อง ได้เวลาแล้วครับ จักหน่อย ผมขอยุติการถ่ายทอดแค่นี้ก่อนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวพี่น้องสิอยากนำครับ สวัสดีครับ